วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนหนึ่ง แปลว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จันทรคติของพวกเรา เข้ามาได้ สิบห้า วันนะลูกหลาน แต่สุริยคติ ยังอีกหลายวัน เพราะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง วันที่หนึ่งเป็นวันสุริยคติแปลว่าจันทคติไปก่อน <coughs> แล้วก็พระสงฆ์ทั้งหลายอย่าลืมวันนี้เที่ยงบอกกล่าวกัน เนี่ยพระไม่ฉันอาหารหกรูป <laughs> บอกกันให้ทั่วถึงลงอุโบสถ ตอนเที่ยงวันนี้ วันนี้เป็นวันอุโบสถของพระสงฆ์ แล้วก็เมื่อวาน หลวงพ่อออกจากวัดตั้งแต่ตี ตีห้านะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ไป อำเภอเพน เพราะว่า ทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอเพน เขาจะจัดทำพิธีทอดผ้าป่าเพื่อ หาทุนเกี่ยวกับ ที่พัก ที่พักผู้โดยสาร หลวงพ่อไปเมื่อวานไปเห็นก็เออใช่ผู้พักผู้โดยสารก็มาอยู่ในสถานี ห้องแคบๆ แล้วก็ตำรวจเขาทำงานก็คงจะ สวนไปสวนมา เนี่ยเขาอยากจะให้ พี่น้องประชาชน ถ้าว่าไม่นั้นก็ให้ออกมาพักอยู่ข้างนอกซะก่อน ลักษณะมี อาคารในหลังคามุงบัง ให้พี่น้องประชาชนพักลักษณะอย่างนั้นแหละ แล้วก็ป้าย สถานีตำรวจอำเภอเพ็ญ ก็ยังไม่ มันเป็นป้ายเล็กๆนะ <laughs> ทางเจ้าของสถานี ผู้กำกับก็คงจะจะพัฒนามั้ง ก็ได้มนต์พระสงฆ์ไปเมื่อวานหลวงพ่อก็เออเอาเพราะว่าเกิดว่าเป็นสาธารณประโยชน์ แต่หลวงพ่อก็ ไม่ใช่ไปทุกงานนะลูกหลานนะหลวงพ่ออายุแก่แล้ว หลวงพ่อก็คิดแล้วคิดอีกช่วงไหนที่มันว่างพอไปได้ก็เออไปแต่พอไปไม่ได้หลวงพ่อก็จะปฏิเสธเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อจะไปทุกงานไม่ไปไม่ไหว เมื่อวานก็มี ครูบาอาจารย์มานิมนต์เอกหลวงพ่อก็ยังไม่เอา ลูกหลานเลยเพราะหลวงพ่ออายุ มากขนาดนี้แล้วไปทุกงานไม่ไหวหรอก แต่เมื่อสันเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ไปเข้าไปวัดวัดป่าบ้านตาดเมื่อวานนี้ เข้าไปดูเกี่ยวกับ เจดีย์ของหลวงตา กับพร้อมกันก็ได้เอา ข้าวต้มขนม คนใส่บาตรอำเภอเพ็ญนะไปเลี้ยง ลูกหลานผู้ทำงานด้วยนะ แต่ก็มี ปัญหากันนิดหน่อยเมื่อวานนี้หลวงพ่อก็ไป ฟังลูกหลานแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับนั่น ความไม่เข้าใจกันนิดหน่อยหลวงพ่อก็ไปพูดแล้วเออ หยวนกันนะ เพราะการงานการทำงานด้วยกันก็ธรรมดาละลิ้นกับฟัน ก็มีบ้าง แต่เราจะไปถือสาหานับ ข้าจะว่าลิ้นดีแล้วฟันดี มันก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ทางบอกฟันดี ตัดลิ้นออกทิ้งซะ มันก็ไม่ใช่เรื่อง ถ้าว่าลิ้นดีมันเป็นเพราะฟันมันกัดเนี่ยก็เลาะฟันทิ้งซะมันก็เสียหายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นนะ มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่จากนั้นก็หลวงพ่อก็กลับมาวัด ตอนบ่าย พลวันนี้ก็เป็นวันพระ ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ถึงวันพระให้สำนึก ถึงจะได้ไม่ได้มาวัด ไม่ได้มาวัด ก็ถึงวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ ให้พวกเรา ไหว้พระสวดมนต์ตั้งแต่เช้า จากนั้นก็สมาทานศีล อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ หรืออิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะรักษาศีลอุโบสถรักษาศีลแปด เราสมาทานทุกวัน ในเมื่อ ไม่ได้มาวัดนะแต่ถ้าได้มาวัดก็เออเอามาก็ดี ถ้าไม่มาวัดเลยก็ไม่ได้นะลูกหลานนะสนิมมันเกิด มาวัดเนี่ยคล้ายๆกับว่ามาขัดสนิม เห็นคู่คนเห็นหมู่พรรคพรรคพวกมา ได้สนทนาปารภกันได้เห็นกันหลายๆคน ปรึกษาปารภกันพี่ได้สองน้องได้หนึ่งผลที่สุดกันเป็นการขัดเกลา ความไม่ดีไม่งามในตัวของเราออกเออเราในดีกว่า หลายๆคนว่าการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมของเรา หรือว่าโอ้เราในด้อยกว่าเขา เเรามีแต่เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายหนักไปทางโลกมากเกินไปเสียแล้วในช่วงนี้ เราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขกายวาจาใจของเราทำมาวัดนะ แต่ช่วงไหนไม่ได้มาวัดโอ้มันภาระมากเหลือเกินติดธุระนะ ตื่นนอนมากัน ตื่นเช้ามาเออวันนี้เป็นวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ เราก็อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิข้าข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้า หรือศีลอุโบสถอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวก็ล้วนแล้วจะเป็นคุณงามความดีในศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ แล้วก็หลวงพ่อเองอยากจะพูดอยากจะกล่าวเพราะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมแล้วเนี่ย แล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าเป็นวันปีใหม่ เเป็นเป็นวันปีใหม่สากล พอถึงวันปีใหม่ทีไร ก็รู้สึกว่าพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลาน หลงละเลงหลงละเลงลืมตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลาน เกิดใหม่ใหญ่ที่หลัง กินเหล้า อะไร ทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องผลที่สุดก็นั่นน่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตัวไซล้มหายตายจาก ในปีใหม่ ถ้าเราอยู่ เออก็ไม่เท่าไหร่แต่ภาพรวม ภาพภาพรวมของประเทศเนี่ย ที่นนตายนู่นตายอำเภอนั่นตายตำบลนั่นตายจังหวัดนั่น แต่พอมารวมกันแล้วคนเป็นร้อยเป็นพันก็น่าน่าวิตกกังวลจุดนั่นล่ะ มันไม่ใช่ตายน้อยเลยท่านี่ เพราะนั้นขอให้พวกลูกหลานทุกคน จะเป็นลูกเป็นหลานใครก็ตามที่ตายไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นที่พอใจและไม่เป็นที่สบายใจสำหรับผู้ที่ได้ประสบ อุบัติเหตุอุบัติเหตุเหล่านั้นนะ เพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้ไม่ประสบอุบัติเหตุเหล่านั้นก็คืออะไร อันดับแรกก็คือดื่มสุราเนี่ย ให้มองสุราเนี่ยให้ระมัดระวัง ถ้าใครถลำหรือดื่มเข้าไปแล้วนะถึงโดยมากเป็นของฟรีนะวันนั้นนะ โดยมากพวกที่ไปทำมาค้าขายกลับมาก็อยากเลี้ยงหมูเลี้ยงเพื่อน พอเลี้ยงแล้วก็ยังไม่แล้วซื้อเหล้ามาแถมอีก เพื่อความสนุกสนาน ไอ้พวกที่ไปนี่เคยบ้านนอกบ้านนาหมู่พวกเพื่อนเคยเห็นว่าเหล้าฟรีใช่ไหมไอ้กินก็หนานะ กินเหล้าฟรีเหมือนกันกินเหล้าผู้แทน กินเหล้าผู้แทนหาเสียงกินเหล้าหมู่พวกเพื่อนที่มา ไปทำมาค้าขายรวยมา กินเข้าไปแบบไม่คิดไม่อ่านไม่บรรยะบรรยังเพราะกินของฟรีใช่ไหม มันไม่ใช่กินของฟรีอย่างอื่นนะกินขนมนมเลยกินของฟรีเต็มท้องก็อิ่มแล้วก็แล้วแล้วไปเลย กินเหล้าฟรีนะมันไม่ใช่ของดีแล้วลูกหลานเลย พาบางคนก็อาละวาดในวงการอีก ไม่ยอมฟังใครอีก อวดอ้างวางเขาอีกต่างหากมีแต่วางความโง่นะคนขี้เหล้าใช่ไหม มีแต่อวดอ้างเขานะ ว่าตัวเอง ร่ำรวยตัวเอง มียศถาบรรดาศักดิ์ตัวเองอะไรสิ่งที่มันไม่ สิ่งที่เขาไม่เคยพูดก็เอาพูดออกมาได้ทั้งหมดเพราะอะไรเพราะ ตัวเองเมา สิ่งที่ไม่ คนที่เขารับไม่ได้แต่ก่อนเป็นปิดเป็นความลับมันอยู่ในใจ ถ้าพอกินเหล้าเข้ามาแล้วมันเปิดออกมาให้เขาฟังหมด นี่แหละความโง่ความโง่ของคนเมา สิ่งเหล่านี้พวกเราท่านทั้งหลายดีไหมจะเป็นอย่างนั้นไม่ดีอายเขาอีกต่างหากนี่พอพูดไปแล้ว พอเขาลูกพูดไปแล้วดังทั่วบ้านทั่วเมืองไปแล้วแต่อายเขาทีนี้ เออ อายนี่ก็โง่อีกกินนี่ก็โง่อีกก่อนที่จะทำก็โง่อีกมันหลายโง่นะ เออเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้พวกเราท่านทั้งหลายทุกลูกหลานทุกคนต้องคิดนะ และก็อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ควรจะเตือนว่ากล่าวตักเตือนอย่าไปเกรงใจลูกจนเกินไป ลูกเอ้ยระวังระมัดระวังนะถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะ มันมีปัญหาเกิดขึ้นมันจะทำยังไงพ่อแม่พี่น้อง มันได้จ่ายเงิน เสียเงินอีกโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรก็จบไปถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนั่นแหละ ทำให้ตระกูลของเราครอบครัวของเรา เดือดร้อนนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ ลูกหลานทุกคนนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็น่าจะเตือนเตือนลูกหลานของตนเองเหมือนกันนะเพราะลูกหลานของเราเกิดใหม่ใหญ่ที่หลัง จะให้เขารู้ทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้พวกเราเป็นผู้ใหญ่ก็คงจะเตือนเตือน ลูกหลานโทรศัพท์ไปเตือนกันก็ได้ จะขึ้นมาจากกรุงเทพแล้วเออเดี๋ยวมันจะไปหากินเหล้านะลูกเนอะหลานเนอะ เออเดี๋ยวมาไม่ถึงบ้านนะอันตราย เขายิ่งจับ ตรวจเหล้าอยู่ทุกวันนี้ เออคิดว่าจะมาถึงบ้านมาถึงครึ่งทางเลยเขาตรวจ กินเหล้าเสร็จแล้วเขาก็ยึดรถอีกต่างหาก เออ เสียหายทำให้เดือดร้อนทั้งที่จะมาบ้าน มาเพื่อมาหาพ่อหาแม่หา ครอบครัว กลับมาแล้วก็เสียหายอีกต่างหาก เดือดร้อนอีกต่างหากถ้าจะเดือดร้อนอย่าขึ้นมานะลูกนะหลานนะอยู่นู่นละดีแล้ว ถ้าขึ้นมาแล้ว ต้องมีสติสัมปชัญญะในลูกหลานนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทางนี้ก็น่าจะบอกกล่าวลงไปอีกเหมือนกันนั่นแหละถ้าขึ้นมาแล้วสร้างปัญหาแล้วขึ้นมาทำไม เเดือดร้อนวุ่นวายครอบครอบครัวของเรานะ นี่แหละ ถ้าจะส่งก็ส่งเงินขึ้นมา มีอะไรก็ส่งโอนขึ้นมาง่ายทุกวันนี้จะโอนทางไหนก็ได้ สั่งไปชดีโอเร็วมากทุกวันนี้ เขารับรองอีกต่างหากจะโอนไปที่ไหน ขนาดโอนทองคำส่งทองคำมาเขายังส่งมาได้ทุกวันนี้ เพราะว่ามีประกัน ผู้ที่ส่งมาจะ ไปเอาสิของที่มันหายขึ้นมาเนี่ย ต้องได้ใช้เขาเพราะทางต้นทางเขาประกันไว้แล้วนะ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ ถ้าว่าเราใช้อำนวยความสะดวกมันก็เป็นประโยชน์นะ ถ้าว่าเราไม่รู้จักใช้ก็อย่างว่านะนะ ทำเคยทำยังไงมันก็ทำอย่างเก่า เพราะนั้นลูกหลานทุกคนนะหลวงพ่อเป็นห่วงนะหลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตา แต่ละปีเนี่ยตายเป็นหลายร้อยคนเผลอๆจะเป็นพันเจ็บเป็นพันนะ เจ็บแล้วจะไปไหนก็เข้าโรงพยาบาลเผลอๆบางคนหัวนอกพื้นขึ้นมาก็วิ่งมาหาหลวงพ่ออีกต่างหาก หลวงพ่ออินเอ้ยช่วยผู้ข้าด้วยเถิดหมอเขาไม่ได้ดูแล ดูแลได้ยังไงมันเต็มไปหมดใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่รู้จะดูแลใคร พ่อแม่พี่น้องก็เป็นห่วงเลยเนี่ยกลัวลูกตัวเอง มันจะ หนักไปกว่านั้นไปอีก นี่แหละ ก็เดือดร้อนทั้งหลวงพ่อหลวงตาอีกไม่ใช่แต่หลวงพ่อนะหลวงปู่หลวงตาวัดต่างๆก็คงเดือดร้อนไปอีกทีนี้ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ใครนะทำไมนะลูกหลานทำไมไม่คิด ทำไมไม่คิดหน้านี้จุดเดือนนี้เดือนเมษาเดือนมกราเนี่ย เราก็ควรจะ เป็นคนดีไม่ใช่เหรอ เป็นเด็กดีเป็นคนดี เป็นลูกหลานที่ดีของพ่อของแม่มันจึงจะถูก ไม่ใช่ เป็นคนเลว เป็นคนเลวนะ มาบ้านมาเรือนมาหาพ่อหาแม่มาหาวงศาคณาญาติ กินเหล้าพูดไม่รู้เรื่องจะก่อนมาหาญาติพี่น้องวงศาคณาญาติมันดีไหม ก็ไม่น่าจะดีนะลูกหลานนะ เพราะนั้นหลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตากล่าวย้ำเตือนเพราะวันนี้เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง และก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าเป็นวัน ขึ้นปีใหม่ ควรพวกเราควรจะตระเตรียม ความพร้อมที่จะขึ้นมาเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเรา เพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้เตือนไว้แต่เนิ่นๆให้ระเลียงระเวียงระวังนะลูกหลานเนอะ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ย ทางรัฐบาลเขาก็กันแล้วกันอีกเราก็ไม่สบายใจ ผู้ที่ถูกจับมานั่นก็ ผูกจับไหมใส่โทษอีกว่าตัวเอง กินเหล้าทำไมกินเหล้าของปากของผมเองทำไมไปหาจับผมอีกต่างหาก แต่มันไปชนคนอื่นไปเฉียวคนอื่น ไปทำร้ายทำลายคนอื่นนะปัญหาของเขา เพราะนั้นเราต้องรู้ว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเราได้รับการศึกษาดีแล้วปริญญาตรีปริญญาโทอย่างน้อยก็ม หก ไม่รู้เรื่องดีกับชั่วเพียงแค่นั้น อย่างอื่นอย่างอื่นเราอยากจะรู้แต่ว่าดีกับชั่วทำไมไม่ดูที่หัวใจของเรา ก็น่าจะดูนะลูกหลานนะ เรามีระเวียงระวัง อย่าให้มันมีอะไรเกิดขึ้น สำรวมระวังแล้วนะดีครอบครัวครอบครัวของเราก็ร่มเย็นเป็นสุขสามีภรรยา ลูกเต้าเหลาหลานก็ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นผาสุข แต่พวกเราทำตนไม่ดีนะเดือดร้อนนะลูกหลานนะ อันนี้หลวงปู่หลวงตา ท่านหลวงปู่หลวงตาไม่พูดกันเหมือนเหมือนกับหลวงตาปู่หลวงตาเป็นหัวหลักหัวตอ บิณฑบาตฉันข้าวกับชาวบ้านแล้วก็ไม่มีอะไร แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวลูกหลานนะ แต่บางทีบางครั้งพอสั่งสอนสั่งสอนลูกหลานลูกหลานก็จะรำคาญกับหลวงปู่หลวงตาอีกเอาเถอะ หลวงตาหลวงปู่หลวงตาคิดว่าหลวงปู่หลวงตาเมตตาคิดถูกแล้วนะคิดดีแล้วจึงได้บอกลูกหลานนะ ถ้าลูกหลานไม่ปฏิบัติตามก็ มันก็จะทำยังไงล่ะ เออพอหลวงปู่หลวงตากัน บอกกล่าวแล้วนะลูกหลาน บางทีพ่อแม่ก็ไม่กล้าบอกอีกต่างหาก เกรงใจเกรงใจลูก เออไม่รู้ว่าลูกจะโกรธโมโหให้พ่อให้แม่อย่างไรพ่อแม่ก็ไม่กล้าพูด แต่ในหลวงปู่หลวงตาเนี่ยเป็นพระกลางเป็นพระของทุกคน ถ้าลูกหลานให้ความเคารพนับถือเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็เออเอาฟังเอาไว้ ที่หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อหลวงตาพูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นจริงไหม มีเหตุผลไหม แล้วก็ควรปฏิบัติตนอย่างไรเนี่ย นี่แหละ คือธรรมะเนี่ยเป็นกระจกเงานะลูกหลานนะไม่ใช่อื่นไกลนะ บางทีพอฟังเข้าไปบางทีก็ ไม่สบายใจโมโหในใจ เรียกว่าขัดเคืองในใจแต่เอาเถอะขัดเคืองนั่นน่ะ ที่ที่ที่เราขัดเคืองนั่นน่ะมันถูกต้องไหม เราก็ต้องถามเราอีกนะถ้ามันไม่ถูกต้องเออใช่ท่านพูดท่านพูดถูกแล้วเนี่ย ท่านพูดเป็นกลางๆสำหรับให้สาธารณชนได้รับรู้รับทราบและก็ปฏิบัติตาม ถ้าปฏิบัติตามที่ท่านพูดถูกต้องไหมดีไหมดี ถ้าดีก็แสดงว่าธรรมเนี่ยเป็นเป็นของกลางเป็นของ สาธารณชน นี่แหละหลวงพ่อบอกอย่างนั้นนะลูกหลานนะหนังสือธรรมะก็เหมือนกันที่หลวงพ่อแจกหลวงพ่อก็บอกนะหนังสือธรรมะนี่นะลูกหลาน อย่าไปอ่านแล้วก็เป็นเครื่องบันเทิง เหมือนกับนิยาย อ่านไปแล้วก็เคลิ้มไปตาม คลั่งไคล้ไหลหลงไหลหลงไปตาม ที่อ่านหนังสือนั้นไม่ใช่นะ หนังสือธรรมะเนี่ยเป็นหนังสือที่เป็นกระจกเงา เมื่อเราอ่านไปแล้วนะ เราปฏิบัติได้ไหมปฏิบัติ ธรรมะที่ท่านสอนอย่างไร ที่ท่านสอนไปนั้นมัน มันผิดไหมที่เราคิดนะ ที่เราคิดมาก่อนที่เราที่เราทำมาก่อนที่เราพูดมาก่อนนะ มันไม่ไปตามทำนองของธรรมของพระพุทธเจ้านะ เราก็พยายามปรับปรุงให้มันถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนเพราะหลักธรรมคำสอนเป็นกระจกเงาเป็นหลักเหตุผลเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะ เราก็ปฏิบัติตามนั้นนะ เมื่อปฏิบัติตามนั้นแหละเราอยู่ณสถานที่ใด ร่มเย็นเป็นสุขทั้งหมดถึงจะไปพูดให้ใครฟัง เขาก็ยอมรับกันทั่วหน้าเพราะอะไรเพราะหลักเหตุผลนะ แต่ถ้าเราพวกเราทำไม่ถูก ในหลักเหตุผลไปที่ไหนเดือดร้อนนะลูกหลานลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ นะขอให้พวกเราทุกๆท่านนะเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทเป็นบริษัทของพุทธะนะ มีอะไรก็ต้องพูดต้องกล่าวให้กันฟัง ในบริษัทของพวกเรานะ เอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรและพรในที่นี้เนอะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ บุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนัตยเตชะสา
โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจามโภคังวุฒิจยสวา สาตาวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต